วันนี้เนี่ยจะมาลอง test ความสามารถของหลงหลง เอส พี นะครับในการสั่งตายด้วย skill เขตแดน แล้วก็ความสามารถในการชุบชีวิตแบบ unlimit จะมาดูกันว่าจะโหดเกรียนแค่ไหนใน PVP ครับ ไปลอง test กันสักหน่อยดีกว่า
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุวิญญาณจารย์เซิร์ฟเวอร์ G นะครับกับ ไอ ดี ของคุณอ้นนะวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าจะมาลงลงอ่าน้องหลงหลงนะครับสำหรับทีมที่จะเอาไว้ในอ่ากรณีที่เป็น PVP สั่งตายนะครับดังนั้นเนี่ยในทีม PVP สั่งตายเราจะเล่นทีมที่อึดๆถึกๆครับตัวละครไหนที่ช่วยให้เราถึกแล้วยืนกันได้แบบนานๆครบสิบรอบเราจะเล่นตัวนั้นแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องมีตัวละครที่มาช่วยอ่ะอ่าซับในเรื่องของการอ่าให้เกรดด้วยนะครับอ่ะอาจารย์ขออนุญาตคัดตัวละครในการเอาไปเล่นนะครับก่อนที่จะเล่นนะครับอาจารย์ไปที่หลงหลงก่อนละกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าความสามารถของหลงหลงนะครับในอ่าเขตแดนนะครับโดยเขตแดนของหลงหลงนี้นะครับเมื่อเราเนี่ยห้าดาวแดงนะครับเป็นอ่าบังคับห้าดาวแดงนะครับเมื่อสิบรอบผ่านไปของรอบหลงหลงนะวนผ่านรอบของน้องหลงหลงไปนะครับสิบรอบระหว่างที่เปิดเขตแดนนี้อยู่นะครับอย่าให้เขตแดนหมดนะมันทำให้เราเนี่ยชนะฝ่ายตรงข้ามได้เลยในทันทีครับโหมดนี้ใช้ได้เฉพาะโหมดแข่งขันหรือว่าพวก PVP ยกพลศึกอาสังเวียนอะไรพวกนี้เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถใช้กับ monster ได้หรือว่าการผ่านด่านได้จะใช้ในโหมดของการแข่งขันเท่านั้นนะครับผสานกับกระดูกหัวนะครับที่จะมีความสามารถเพิ่มเติมให้เราเนี่ยสามารถชนะได้ง่ายขึ้นนะครับในระดับสี่ดาวอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเกียร์เลยครับตัวเกียร์ขั้นเทพ signature เลยนะครับเดี๋ยวในทีมที่จานจะเล่นเนี่ยก็จะคัดสรรตัวที่อึดถึกทนมานะครับซึ่งขออนุญาตเลือกเลยนะคือมาน้ำเนี่ยเล่นอยู่แล้วปีไปตรงก็มาตัดเขาเพื่อให้เขาเนี่ยฆ่าเรายากขึ้นนะครับเราต้องคิดไว้ก่อนว่าเราอาจจะโดนอะไรที่มันคือความจริงจานอยากลงไอ้นี่นะมันซ้ำนะครับเออปู่พิษลงได้นะปู่พิษลงก็ดีนะแต่ว่ามีปีปีตรงแล้วปู่พิษก็ไม่จำเป็นครับอ่าปู่แรดลงซ้ำนะครับหลงหลงก็จะซ้ำร่างดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับมังกรขาวครับเรื่องมังกรขาวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่ความถึกอึดทนเนี่ยระดับพระเจ้าจอร์จเลยนะครับนั่นคือไททานนะครับแต่ว่าไททานลงไม่ได้ติดมังกรขาวเสียดายจังอันนิ่งก็ลงไม่ได้แล้วด้วยนะครับอ่ะสามตัวนี้เนี่ยทีมเราก็น่าจะถึกอึดอึดสุดๆแล้วนะส่วนปอไซซี ปอดไซซีมาเพื่อคำสาปทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นก็ดีครับอาจารย์คิดว่ามันน่าจะช่วยเราได้ดีนะครับ ส่วนตัว damage เนี่ย เราไม่หวัง damage ครับอย่างที่บอกว่าเรามาเพื่อถึกเพื่ออึดนะครับ สายปีกสายค้อนตัวไหนที่มันน่าเชิญชวนลงไปในสนามเรา คือความจริงจันอยากใส่เยี่ยนไปนะเยี่ยนอมตะสอง turn เนี่ยช่วยให้เราสบายขึ้นเยอะเลยแต่เยี่ยนของน้องเขาผูก อ่าผูกเอาไว้นะครับ เป็น อืม ตัวที่มี skill buff ตัวเองแล้วไม่จำเป็นต้อง skill ตลอดก็ได้ครับ หรือไม่ต้องใส่ไปก็ยังได้นะสายคอนเนี่ย เอาจริงว่ามีคอนตัวหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความอึดให้กับทีมได้นะครับ นั่นคือ อาจารย์ใหญ่ นะครับ แต่ว่าน้องเขาไม่ได้ผูกเอาไว้นะอาจารย์ขออนุญาตดูดูโซ่เขาก่อนว่าโซ่เขาว่างไหม โซ่เขาไม่ว่างนะครับ คืออาจารย์ใหญ่เนี่ยช่วยให้ทีมถึกขึ้นได้นะครับ อาจารย์ใหญ่อะช่วยทีมถึกขึ้นได้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้ผูกเอาไว้นะครับ งั้น เล่นเป็นตัว ปีกระบู ปีกระบูอ้วนไฟก็ได้ครับ อ้วนไฟเล่นสายตายเกิดก็ได้ครับ มันจะได้ save ชีวิตตัวเองได้นะครับ โอเคอาจารย์จะเล่นสายโดดนะครับ ไม่เอาโดดดีกว่า ไม่เอาไม่เอาอ้วนไฟใส่ไปเลยดีกว่าครับ งั้นเราเล่นแบบไม่มีตัว damage ฟอร์ไซซี่นะครับ ก็ อีรอบอีรอบฉบับเดิมก็คือหนึ่งล้วนนะครับ หนึ่งล้วนหนึ่งล้วนเลย ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากที่สุด ถ้าจะเล่นยากได้ แต่เราจะไม่ใช้แหวนแปดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะจบมันจะจบเร็วนะครับ นี่แหวนกายสุวรรณเพิ่มความถึกนะครับ มานามสมุดนะครับ มานามสมุดสายถึกก็จะเป็น อ่าหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ เราจะเน้นที่ สามารถ รับ ความเสียหายได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่นี่พวกกวางไอ้พวกเต่าไอ้พวกเนี้ยที่ช่วยบั่นทอนความเสียหายให้เราไปนะครับ ลงลงครับสองรถเลยนะครับ แต่ว่าแหวนอันนี้ต้องแสนปีโอ้โหเสียดายจัง แหวนมีไม่พอครับ อันนี้นี่จะอยากได้สองมากกว่านะ แต่ว่าใส่หนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เป็นอ่า หลงหลงตายยากหน่อยหลงหลงมีความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าหากห้าดาวแดงหรือว่าสี่ดาวแดงจันจำไม่ได้นะ มันทำให้ว่าถ้าหากว่าทีมของเรามีตัวละครมากกว่าสามตัว หลงหลงจะไม่ตายนะครับ ซึ่งต้องฆ่าตัวละครอื่นก่อน อันนี้เดี๋ยวเราลงในยกพลด้วยนะ แต่ขอลงในนี้ก่อนนะครับ คำสาป อันนี้แหวนไม่พอ แล้วก็เป็นพลังจิตไปครับ เดี๋ยวเราลงยกพลเราก็ลงตัวละครได้ทุกตัวแล้วล่ะ ไม่ติดปัญหาแล้วนะครับ อันนี้ แหวนไม่พอหรือว่าเราไม่ได้ถอดไปเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ถอดแหวนออกแน่เลย จากตัวละครสายช่วยเหลือ อ่า ช่วยเหลือมีใครบ้าง หลงหลงออสการ์อ่าออสการ์มี มาใส่ให้ทางด้านกล้อง หัวปลาหยุนครับแสนปี อันนี้จารย์ใส่แบบ เน้นเล่นไปเฉยๆนะครับ เน้นเล่นไปเฉยๆ โอเค ได้ละ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเอาทุกอย่างออกนะในโหมดอ่าโหมดกำหนดนะครับ ทีมเราไม่มี damage เลยนะครับ คือเราจะถึกจะอึดนะครับขอ test ก่อนว่ามันสิบรอบแล้วมันจบไปเลยหรือเปล่านะครับจารย์จะนับรอบแบบทีละรอบด้วยนะ อันนี้ตัด passive ไปก่อนครับเนี่ยข้อดีของการที่กระดูกแขนมันเปิดมาใช้ได้เลยก็จะเป็นลายที่พิเศษแบบนี้ครับ อ่ะ buff โล่ครับ buff โล่เบิ้ลครับ เบิ้ลไปเลยครับ buff คืนชีพ แล้วเราก็ใช้เขตแดนแบบไม่มีเกตไปเลยครับ
九宝琉璃塔
เปิดเขตแดนนะครับกายแท้ก็จะเปิดไปด้วย แล้วเราก็ buff ปกติครับ
之下，欲穷离光，无人能伤我分毫。
นี่ครับ อันนี้เราก็วางโล่ครับ มีมังกรขาวอยู่จันว่าเราเล่นง่ายครับในเขตแดนนะ อ่า เขตแดนตอนนี้เราเต็มสิบห้านะครับ ก็คือเราใช้ skill การโจมตี อุ้ยเราต่อยเขาที่จะตายเหรอเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ไม่น่าจะได้ลอง คิดว่าทีมเขาจะถึกขึ้นหน่อยนะเนี่ย อืม ไม่ถึกเลย ต่อย ต่อยทีเดียวตายครับ โอ้ไม่ก็รอด มา ตอนนี้นะครับ เรามาลองการตัดเกรดไปก่อนครับ อุตส่าห์กว่าจะเจอทีม เอ ไอ ที่มันถึกๆอึดๆได้นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะรับเราได้แค่ไหนนะ แล้วก็กดเหมือนเดิมครับ โอ้แต่ว่าได้เบิ้ลเนี่ยโคตรดีนะ มาน้ำได้เบิ้ลเนี่ยเล่น stack ทุกอย่างไวมากเลยอะ แล้วเราก็กลางเขตแดนครับ ด้วยอย่างที่บอกไปอย่างที่อาจารย์ test เมื่อกี้อาจารย์ลองมา test หลายหลายอ่าหลายตัวละครที่เป็น เอ ไอ แล้วนะครับ เหตุผลที่เขาโดนกันหนักๆอย่างนั้นนะเพราะว่าหลงหลงมัน buff PVP ครับ buff เนี้ย อาจารย์ลองตีนี่ที่เข้ามาเนี่ย โอ้โห
欲穷离光。
มันตีแรงมันมัน boost ให้เราตีแรงมากเลยครับ มันจะอยู่สิบ turn ได้ยังไงเนี่ยถ้ามากันเยอะเนี่ย สงสัยสงสัยต้องมากันน้อยๆ โอเคยังได้อยู่นะครับ มา สิบ turn นะครับ โอ้นานเลยครับสิบ turn แต่ว่า อาจารย์ ต้องคัดตัวละครมาแล้วอะ เอาปอใจซีออกนี่ออกครับ
吃力吗？
สามตัวนี้ก็เพียงพอแล้วครับมา เพราะว่าเราจะ test แค่เรื่องของการใช้ skill อมตะนะครับให้ skill ที่ฟื้นคืนชีพ ก็ แค่โล่ก็ยืนอยู่หลาย turn แล้วครับ มาอีกทีนึงเพิ่มความอึดความถึก แล้วก็กลางเขตแดนเลยนะครับกลางกลางเลยไม่ต้องรอใครทั้งนั้น
九宝琉璃塔真身。
แล้วเราก็จะไม่ buff ตีปกติไปเลยครับโอเค
碧水琉璃，宁静
เนี่ย buff ดอกนี้แรงครับ อ่ามาดูกันนะครับจะผ่านไปสักได้สักกี่ turn เนี่ย ต่อยตัวที่ตายยากๆอย่างจูชิงแล้วกัน กลางโล่ครับ อุ้ย กลางโล่ อ่าโอเคตอนนี้เนี่ยเขตแดนเราอยู่สิบห้า turn นะครับอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าในเขตแดนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย ขยายเวลาได้โดยการใช้ skill ที่เป็น skill ไม่มีความเสียหายครับพวก skill buff ทั่วไปครับ
光流
สามารถขยายเวลาได้โอเคกายแท้หมดแล้ว
尘埃，
ครับสอง turn โอเค
七宝真言。
มาดูกันครับเราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเล่นยกพลน่ะเรามา warm มือก่อนว่าในความสามารถน่ะมันทำได้ไหม โอ้โหฝั่งตรงข้ามเขาก็มีของนะเนี่ย แต่มันเป็นระบบ เอ ไอ มันชอบเล่นแบบแปลกๆครับ โอ้อยู่ในโลกนี้ยังมึนได้อยู่เนี่ย โอเคอยู่ในนี้โคตรปลอดภัยแต่โดนลดเกราะอยู่ดีครับเห็นปะถึงไม่รับความเสียหายแต่รับ debuff อยู่ดีนะอยู่ในนี้นะครับมันก็เป็นการบอกว่ามันโดนอยู่ดี ตอนนี้เนี่ยอ๋อด้านบนเป็น turn หรือเปล่าวะเนี่ย ด้านบนน่าจะเป็น stack ครับด้านล่างเป็นเวลาครับ ด้านบนน่าจะเป็น stack ครับมา เราตายไม่เป็นไรนะครับจริงๆเราตายแล้วเราฟื้นคืนชีพแบบฉับพลันเลยนะมีม้าน้ำกับหลงหลงอยู่เนี่ยบอกเลยว่าฟื้นคืนชีพได้ไม่จำกัดนะครับเป็นแปด turn แล้วครับอ๋อนี่ไงด้านบนคือแปดครับ ผ่าน turn หลงหลงแปด turn แล้วนะครับอีกแค่สอง turn ก็จะ จบแล้วจบ win ของเรานะครับ เราเล่นแบบทีมอึดๆไม่ชนะได้เลยอ่ะมันมันเหมือนเอามาแก้ไอ้ผีปีตรงที่เล่นยื้อเวลาครับ ผีปีตรงหรือว่าตัวละครหลายตัวที่เล่นยื้อเวลาเก้า turn แล้วครับ
七宝光华。
สิบ stack จบเลยชนะทันที What the hell is that เป็นไงครับโอ้โห สุด
霓
สุดคำว่าโกงครับกลางเขตแดนครับ
宝琉璃塔真身，
ตีเขาทีเดียวไม่ตายใช่ไหมโอเคถึกอยู่
碧水琉璃，宁静无风。
สุดของคำว่าโกงครับตอนนี้เขตแดนมีระยะเวลาสิบสามเห็นปะเวลาเพื่อนใช้ทักษะที่ไม่ใช้ เกตวิญญาณอะหรือว่าทักษะไหนก็ตามที่ใช้ปุ๊บแล้วมันไม่มีความเสียหายครับระยะเวลามันจะเพิ่มขึ้น ตีธรรมดาไหมครับเล่นทีมยื้ออะอยากยื้อใช่ไหมหลงหลงจัดให้ครับ ใครกลางเขตก่อนก็รู้เรื่องนะครับ ต้องพยายามฆ่าหลงหลงและพยายามฆ่าหลงหลงก็ฆ่ายากอีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความสามารถหลงหลงมันมันจะทำให้ตัวเองอ่ะไม่ไม่ตกเป็นเป้าเวลาเหมือนว่าไม่ตายเวลาที่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่เยอะนะครับมากกว่าสามตัว อ่ะเห็นป่ะนับนับเวลานะครับสอง turn แล้วนะครับเลขด้านบน อันนี้เราก็ขยายเวลาเขตแดนไปก่อน ต่อยหลงหลง ต่อยโอ้บาย สาม turn ครับ สี่ turn เอ้ยเดี๋ยวนะมันนับแบบมีกระดูกมันนับแบบเป็นทุกรอบของคนอื่นเลยเหรอโอ้ยนับ turn คนอื่นด้วยนี่ ดูดิคนอื่นเล่นก็นับครับ หลงหลงไม่ถึงทีหลงหลงไม่เกี่ยวครับน่าจะเป็นกระดูกเฉพาะมั้งความสามารถเนี้ยเห็นปะจบ turn คนอื่นอะจบ turn ฝั่งตรงข้ามครับอ๋อมันนับเป็นรอบฝั่งตรงข้ามที่ได้เล่นครับ เจ็ดรอบแล้วนะครับ เขตแดนเหลือสิบสามรอบโอ้โหเหลือเหลือจัด เสี่ยวอู้แหวนแปดเอ้ยเสี่ยวอู้มันอาจจะมาฆ่าเราได้นะเนี่ย เดี๋ยวอู่มันอาจจะมาฆ่าเราได้เนี่ยต้องระวังครับ เป้าหมายมันดูไม่ดีเลยอ่ะอุ้ยเล็งหลงหลงด้วย คือจะอยากให้มันมาฆ่าเราสักตัวหนึ่งครับเพราะว่าอาจารย์อยากจะให้ดูทุกชีวิตแบบ unlimit แต่ว่ามันจะเสียระยะเวลาของเขตแดนเพิ่มลงไปหน่อยนะครับสิบรอบจบเลยชนะแล้ว บ้าไปแล้ว PVP แม่งเดือดดาลจัดห้าดาวแดง ขออนุญาตคุณอ้นมาลงใน ยกพลหน่อยนะครับโอเค เราจะมาเล่นทีมแบบมหากาพย์ความถึกแบบเดือดดาลนะครับ ทางซาน เอส พี น่าจะเอามาช่วยกดได้แล้วก็ เราจะไม่เล่น damage เลยครับ อาจารย์ดูว่าอาจารย์จะเล่นไหวหรือเปล่าในนี้นะครับ ตัวละครที่เหลือน่าจะครบแล้วไปเลย ทีมยื้อครับถ้าเราไม่เจอคนโอ้โห เราเจอปู่กระบี่แบบจิตสิบครับลุงเลยลุงมาเลยครับ หลงหลงก็ห้าแดงด้วยครับ
神光护
โอ้โหหลงหลงเขากลางเขตแดนก่อนครับ
无人能伤我分毫。
นี่เรามาดูกันว่าเราจะโดน skill นั้นของเขาหรือเปล่านะครับจำว่าโดนครับ จำว่าโดนแบบเนี้ย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใส่เสียงเสียงมาเพื่อเพิ่ม speed ต้นแน่เลยนะครับอันนี้จารย์แต่ว่าจารย์พลาดนะ เพราะว่า ส่วนของ speed ก็จำเป็นมากๆครับ ถ้า speed เราไม่มีก็เล่นยากเหมือนกัน
伤害我的小龙！我所追求
จารย์รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงใส่
是实力的巅峰。
ถึงใส่มานะครับตอนแรกไม่รู้ว่าทำไมถึงใส่มา
无尽风暴。
มีไปไร้กับ ใส่ปอดใส่ซีไป จำไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ meta ต้องใส่ตัวไหนบ้างครับไม่ค่อยได้เล่น meta ในจีนนะครับ
伤我分毫。
แต่อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยเราโดนกลางเขตแดนไปแล้วครับ ซึ่งเราต้องกดไม่ให้เขาได้รับเกตอ่ะมันถึงจะ ทำให้เขตแดนของเขาหมดมีระยะเวลาหมดเวลาครับ เขตแดนเขาสี่ turn แล้วครับเขาได้เล่นครับ เขาเล่นพยายามได้เล่นน่ะ โอ้เขตแดนสิบห้า turn น่ะจบจบก่อนอยู่ดีครับเพราะว่า เขาแค่ทำให้เราเล่นถึงสิบ turn เขาก็ชนะเลยอ่ะ นะครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆอ่ะ ชนะแบบชนะง่ายๆอ่ะ
海地龙鸣，琉璃幻彩。
โอ้แบบ ของง่ายเลยอ่ะ ต้องเอาเซียงเซียงมาเป็น speed ต้นจริงครับตอนนี้ได้เวลาเก้า turn แล้วครับอีก turn เดียวเราก็แพ้แล้วครับจบไวจัด PVP meta อะไรครับเนี่ย ถามจริงสิครับนี่คือ meta ใช่ไหมต้องเอาเซียงเซียงมา speed ต้นครับอ๋อเขาใส่เซียงเซียงกันทุกคนแล้วนะครับวัดความเร็วครับ วัดกันที่ความเร็วใครเร็วก่อนเปิดเขตแดนก็ได้เปรียบครับ แหมอาจารย์มาทำให้คุณอ้นแต้มลดลงหน่อยซะแล้วนะครับหลง meta ครับ สิบ turn ยังไม่ถึงครับ อีก turn เดียวเราก็แพ้แล้วโอ้โหโดนสั่งแพ้ โดนสั่งแพ้แบบตึงๆ โอ้โหโดนสั่งแพ้แบบตึงๆแม่เจ้า โอ้โหตานี้แก้ตัวได้ครับตานี้เจอคนดาวน้อยมากครับซึ่งต่างจากตาที่แล้วซึ่งเปิดเขตแดนเลยนะครับ
霓光九宝琉璃彩真
แล้วเราก็จะเล่นกับเขาแบบยื้อๆอุ้ยอุ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม
欲穷离光，
แต่ว่าหลงหลงเขาไม่ห้าแดงนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวครับ
神光护体之下，
ความสามารถนี้ต้องห้าแดงนะครับ
无人能伤我分毫。
ต่อให้มีโซเจ็ดมุดอยู่แล้วก็มีโล่มาน้ำไว้กันอยู่ดีนะครับแล้วก็ มีไปไล่กลับเล่นๆไปก็ได้ครับไม่ไม่ต้องอะไรมากมายแค่แค่เล่น เล่นแบบเล่นยื้อๆนะครับยังไงเขาก็แพ้อยู่ดีต่อให้มีโล่ตัวไหนก็ตามนะครับอ่ะตอนนี้
琉璃幻彩。
stack เรายังไม่เริ่มนับนะครับ อ่ะเราดูก่อน อันนี้ก็พิทักษ์หลงหลงเลยครับ พิทักษ์หลงหลงไว้นะครับ แล้วก็ buff ดูดดูดโล่นะครับดูดโล่ดูด buff ต่าง
之下，无人能伤我分毫。
ๆอ่ะฝั่งตรงข้ามเริ่มได้เล่นครับ
琉璃幻彩。
อ่าเริ่ม buff ครั้งแรกครับโดนไปสองครับ กด skill ขยำใส่เราอีกนะครับ stack เพิ่มมาเป็นสามแล้วครับ
燕地无
ทางสารเทพสมุทรสวนมีไปไร้กับใส่ฝั่งเอ้ยไม่ใช่สวนคลื่นลมไร้สิ้นสุดใส่ฝั่งตรงข้ามครับ โอ้โห combo ระเบิดโล่ของตัวต้าหมิงนี่ก็ทำอะไรได้ยากนะครับจังหวะนี้ เปิดใช้งานกายแท้โสเจ็ดมาเพื่อข่มฝั่งตรงข้ามแต่ว่าเราเนี่ยดันไม่กลัวครับ ดันไม่กลัวฝั่งตรงข้ามเลยนะครับตอนนี้ stack เต็มห้าแล้วนะครับเราเนี่ยเพียงแค่ยืนรอความพ่ายแพ้ของฝั่งตรงข้าม หกแล้วครับ อีกแค่เพียงแค่สี่ turn ของฝั่งตรงข้ามเท่านั้นก็จะจบ นะครับ แม่เจ้า
碧水粼粼，明镜如
ถามจริงสิครับนี่เล่นกันแบบนี้จริงเหรอ เจอปีปีตรงว่าน่ารำคาญแล้วเจอตัวนี้นี่ จารย์พูดได้คำเดียวนะว่า สุดกว่าเลยครับสุดของความน่ารำคาญครับมีไปไร้กลับใส่ครับ ไม่เข้าอยู่แล้วครับ โอเค อุ้ย แรงอยู่นะนี่ ทำเป็นเล่นก็ถือว่าแรงอยู่นะ โสเจ็ดมันกระเพื่อมเราเรื่อยๆก็ถือว่าแรงนะครับ
小瞧我大家，那是你最大的错误。
อุ้ย โสเจ็ดเอาเรื่องครับ อ๋อตัวนี้ก็ถือว่าสู้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
琉璃幻彩。
โสเจ็ดมันกระเพื่อมใส่เราเรื่อยๆครับแล้วมันก็มุดนะครับแต่ว่าเรามีน้องหลงอ่ะชุบชีวิตอยู่ดังนั้นเนี่ยเราก็ตัดพวกความสามารถฝั่งตรงข้ามเล่นๆไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไททานเนี่ย save หลงหลงแบบ save จริงๆครับ อ่าเหลือแค่เจ็ด turn จานไม่อยากเล่นเลยอยากให้ฝั่งตรงข้ามได้เล่นครับ
体之下，无人能伤
อุ้ยไททานแตกครับ
小瞧我，是你最大的错误。
แล้วไททานก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับโดยใช้เวลาห้า turn ของทางด้านของเขตแดนเห็นไหมเขตแดนหายไปห้า turn ครับแล้วก็กด skill เพื่อให้เขตแดนกลับมา
之下，
tier สองนะครับ
无人能伤我分毫。
โอ้คือโซเจ็ดเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเคาน์เตอร์ได้เลยเนี่ยถ้าเราเสีย ทางด้านของความสามารถในการ ใช้โลบาเรียของมาน้ำไปครับ อ่าโลบาเรียมาน้ำมาครับ
任何人
แต่ว่าเราตายแล้วเราก็ฟื้นอยู่ดีครับ อ่าแปด turn ครับ ฝั่งตรงข้ามมาแปด turn ไปแล้วครับ ระเบิดมาก็ไม่มีผลนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ตีปกติฟื้นฟูเลือดครับเต็มหลอดดอกเดียวเท่านั้นจากหลงหลง เข้าประกวดครับ แต่โสเจ็ดมันก็เกียนอยู่เนี่ยเกียนฟิชเชอร์ได้ดีจริงๆ เก้า turn ครับ เหลือแค่ turn เดียวเท่านั้นครับ เหลือแค่ turn เดียวเท่านั้นที่ฝั่งตรงข้ามได้เล่นก็จะจบ โสเจ็ดได้เล่นไม่นับเพราะว่ามันไม่ใช่ turn ตัวเองครับ แต่จริงโสเจ็ดมันก็กระเพื่อมแต่ว่าเราก็ฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆอ่ะ พูดถึงอะนะ กระเพื่อมมาแล้วก็ฟื้น อ่ะตาเขาได้เล่นครับมังกรขาวได้เล่นคือจบจบสิบ turn หลงหลงประกาศสิทธิ์ชนะจบเลยอุ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็มันอยู่ บอกตามตรงนะครับมันมันวัดแพ้ชนะกันง่ายๆเลยครับง่ายเลยอ่ะก็คือไปกลางเขตแดนเรียบร้อยครับกดออกได้เลยครับ
九宝
ถ้าฝั่งตรงข้ามกลางเขตแดนคืออย่าไปหวังที่จะฆ่าเขาอ่ะ คือการฆ่าหลงหลง มันมันคือ มันคือสิ่งที่เป็นไปได้ยากครับคือซื้อหวยยังมีโอกาสถูกกว่าถ้าได้ถ้าด้วย line up พวกนั้นอ่ะ ถ้ามีตัวแบบ save หลงหลงเนี่ยถ้าจะ feel แบบ few shot one shot หลงหลง ถ้าโดนติดความสามารถที่เป็นอ่า เพื่อนเพื่อนไม่ตายแล้วตัวเองไม่ตายเนี่ยมัน มันก็ฆ่าเขาไม่ได้อยู่ดีครับหรือถ้าเพื่อนตายก่อนหลงหลงก็ชุบคืนขึ้นมาครับ เนี่ยถ้าเราเจอทีมอย่างเงี้ยยังไงเราก็โดนตัดครับ นะครับยังไงยังไงเนี่ยเราก็โดนตัด ความจริงเนี่ยใส่อ่านารีไปตัดจังหวะโอกาสฝั่งตรงข้ามด้วยก็ได้นะอ่ะลองดูครับคนนี้เนี่ยของเขาแน่นหมายถึงว่าคนที่เราเจอนะ เอ้ยแต่เขาไม่มีหลงหลงครับ เขาไม่มีหลงหลง ดังนั้นนะครับนั่นแปลว่าเขตแดนมาเลยครับ ที่เหลือก็เป็นการ save ชีวิตฝั่งเราไม่ให้แตก ปั๊บปูเลยนะครับ
小乔是你最大的错误，涤荡尘埃。
เอ่อ เราโดนเราโดนถังเราโดนเขากดเหรออ๋อเราโดนเขากดครับ เราโดนเขากดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าถังซานเทพสมุทรของเรากดเขาเนี่ยปีปีตงจะไม่มีโอกาสตัดออกมาตัดจังหวะเราแบบนี้ครับ ตานี้ตึงแล้วนะตานี้เห็นเลยว่าตึงเพราะว่า นี่ไงเขาคำศัพท์ใส่เราได้นั่นแปลว่าเราโดนเขากดครับ เราโดนเขากดแล้วนะครับตาเนี้ย
这就是玷污海洋的代价。
มีไปไร้กลับใส่ หลงหลงเหรอ เห็นไหมทักษะที่สี่ของปีพี่ตรงไม่มีครับ ทีนี้เนี่ยบอกเลยว่า รู้เรื่องครับ รู้เรื่องแน่นอนตาเนี้ย อาจารย์ว่าเอากายแทบ ปีปีตรงขึ้นมาตัดฝั่งตรงข้ามสักหน่อยก็ยังดีครับ กายแท้น้องหลงต้อง save ไปก่อน แต่อย่างที่ว่าครับเราโดนตัดเกรดเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ตานี้นี่ยากครับอีกหนึ่งอย่างใน choice ของการเล่นอย่างที่อาจารย์บอกตัวอย่างอ่า ปีปีตรง เอส พี ที่เล่นคู่กับถังซาน เอส พี ที่เป็นถังซานเทพสมุทรอ่ะมันมันมีความจำเป็นมากๆครับ
雨燕正在翱翔。
อาจารย์ ถ้าอาจารย์ buff อะไรได้อาจารย์ก็จะ buff นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยาก เราต้องยื้อสิบห้า turn เอ้ยสิบ turn นะครับ สิบ turn นี้เราต้องยื้อครับ ตอนนี้ยังไม่เริ่มนับจนกว่ารอบมันจะวนนะครับวน loop แต่ก็คงว่าเราโดนตัดไปแล้วแบบสิ้นเชิงแต่ว่าเราก็มีโอกาสชนะอยู่นะครับเพราะว่า เรามีระยะเวลาเขตแดนสิบสี่รอบถ้าทีมเราไม่ตายเลยนะถ้าทีมเราตายหนึ่งตัวอย่างที่บอกนะครับมันจะเสียระยะเวลาเขตแดนไปห้ารอบนะมันจะรอบไม่พอนะครับดังนั้นเราต้องไม่ตายเลย ตอนนี้เขาก็พยายามตัดตัดเราเท่าที่ตัดได้ครับพยายามตัดยื้อครับ พยายามยื้อให้เราเนี่ย เล่นได้ยากที่สุดเท่าที่จะเล่นยากได้ครับ สอง turn แล้วครับอ้าวระยะเวลานับแล้วครับ นับแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ยยากอยู่นะแล้วก็มังกรขาวเราโดนเราโดนโซ่ตรวนของมีไปเอ้ยขึ้นลมไรสิ้นสุดล็อกทำให้จังหวะในการเล่นยากเห็นไหมมังกรขาวไม่ได้ออกเลยครับ ดังนั้นเนี่ยใน เอ้ยในรอบนี้ห้ามมีคนตายครับมีคนตายได้แค่คนเดียวเพราะห้าบวกห้าเป็นสิบ ห้าลบห้าเหลือแปด ดังนั้นเราตายได้แค่ตัวเดียวครับ มันจะฟื้นคืนชีพทันทีแล้วเสียรอบห้ารอบ นะแต่ว่าเราสามารถพลิกโอกาสได้ตรงที่มังกรขาวกลางเขตเราจะได้ อ่าเขตแดนเพิ่มอีก สองรอบนะครับ งานนี้วัดเชิงครับ นี่เราเป็นผู้ถูกกระทำนะเนี่ยโอ้โห คือฝั่งตรงข้ามได้เล่นอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าเขาเขาต้องพยายามฆ่าเราให้ได้หนึ่งตัวครับเพื่อเป็นการที่ทำให้เขาเล่นได้ครับ แต่ถ้าเขาฆ่าเราไม่ได้เลยนี่ ปัญหาก็จะมาครับ โอ้โหคือคลื่นลมไร้สิ้นสุดแม่งล็อกแบบล็อกแบบมังกรขาวไม่ได้เล่นเห็นมังกรขาวอยู่เพียงแค่เอื้อมมือแต่มันเหมือนแสนไกลครับ อีกสอง turn ชนะเราชนะครับ อีก turn เดียวใช่ไหม อีก turn เดียวครับเขาได้เล่นจบเลย แม่เป็นทีมที่โดนกดกระทำจนแทบไม่ได้เล่น โดนกดทุกอย่างก็ยังชนะได้หลงหลง อ้าวยัง กลางโล่โชว์เขาหนึ่งที ได้เวลาจบแล้ว จบเรียบร้อยชนะครับ บัตเจ้าจอร์จมันยอดมากนี่หรือชาวพุทธ พอเล่นแล้วมันรู้สึกสนุกมากๆนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ สนุกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่งเหมือนแบบโดนครับโอ้โหเรียบร้อยลงหลงไม่ห้าแดงอย่างนี้ นะ นะจ๊ะ ขึ้นแรงม่วงแบบชิวๆนี่จานเล่นเขาแรงแรงทองจากครึ่งหลอดแล้วเนี่ยกลางเขตแดนครับ
体之下，
อ๋อที่เหลือก็เพียงแค่
好，
บัฟไปเลยดีกว่า
瞧我，玉手
บัฟทำให้เขตแดนเต็มสิบห้าไว้ก่อนครับเต็มสิบสามมันขึ้นครั้งละหนึ่งละสองตาม skill นะครับ น่าจะกลางโล่มั้ง แต่ปีปีตรงเราต้องดูก่อนว่าปีปีตรงเราออกไปตัดหรือเปล่าถ้าปีปีตรงเราไม่ตัดแปลว่าโดนถังซานเทพสมุทรฝั่งตรงข้ามกด
绝不允许任何人伤害我的小龙。
ให้มาน้ำโล่หนาแค่ไหนให้มาน้ำอึดแค่ไหนไม่กลัวครับ
万物气。
บอกแค่นี้ไม่กลัว อ่ะเก็บ stack นะครับสาม stack ไปแล้วนี่เพิ่งเริ่มเล่นโดนไปสาม stack ฝั่งตรงข้ามได้เล่นไง แล้วก็ได้อีกสองตัวคือปู่กระบี่แล้วก็นี่ก็เกมเต็มห้าครึ่งหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยกดชักดาบออกจากปากเหรอ
无定风波。这就是玷污海洋的代价。
เรียบร้อยไปหนึ่งดอก ไปไรกับอีกสี่ turn เท่านั้นครับก็จะจบ ชนะแบบไม่เหนื่อยไม่เมื่อยของจริงเลยนะ ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่อะไรเลย ตีเขาตีเขาเป็นพิธีครับ ตีเขาให้มันเป็นพิธีพิธี
这就是玷污海洋。
จริงด้วยเราโดนกดครับนาลีไม่มีแหวนสี่เราโดนกดจริงด้วย
碧水琉璃，宁静无风。
เราโดนถังซานเทศสมุทรฝั่งตรงข้ามคีเลตเยอะกว่าถังซานเทศสมุทรฝั่งเราครับ
骗我的话，
โอ้ยมาเถอะ
新的。
skill ที่เขาล่ำลือกันอะบทเพลงเทวาสยบสาคูอะ
涟漪惊潮。
神光起，万物气。
จัดจัดจ้าอีก turn เดียวเท่านั้น คุณกำลังจะตายใน สาม สอง หนึ่ง action เรียบร้อยยอมแพ้เขารู้ครับว่าเต็มสิบ stack เขาคงโดนมาเยอะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหลงหลง เอส พี ที่จารย์พาไปลุยในทางด้านของยกพลของจีนในวันนี้เนี่ย ถึงแม้คุณจะเป็นทีมที่ตามมากน้อยแค่ไหนนะครับขอแค่คุณกางเขตแดนและอึดๆเอาไว้คุณก็ชนะได้แบบ feel feel สบายๆรู้หรือยังครับว่าตัวนี้ควรเก็บตั๋วไว้ให้มันห้าดาวแดงตั้งแต่ต้นๆใน PVP ใครจะไปเล่นวะเจอปีไปตรง เอส พี คนเลิกเล่น PVP เยอะมากนะถ้าเจอหลงหลงเข้าไปในจานบอกเลยแค่เดียวว่าล่องนะครับ ใส่ไม่ต้องใส่ตัว damage เลยอะคุณแค่ยืนยืนให้ฝั่งตรงข้ามกระทืบคุณเล่นเล่นไปเรื่อยๆจน ระยะเวลารอบหมดครบสิบรอบสิบ stack เรียบร้อยชนะ ชนะทันทีไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามใครกลางเขตแดนได้ก่อนก็จบ นะครับแต่ว่าหลงหลงเนี่ยมันจะโดนปีปอเชซีที่เป็นร่าง ร่างแหวนแปดกดเพราะว่าเวลาที่เราติดคำสาปเราจะกางเขตแดนไม่ได้ดังนั้นเรายังคงอยู่นะครับเป็นแต่ว่าหลงหลงจะเล่นแหวนแปดเหมือนกันก็น่าจะมีโอกาสในการ อืออือนะครับฝั่งตรงข้ามอยู่บ้างนะฝากร้านเติมเงินกันไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วเนี่ยฝากแฮชแท็กเป็นกำลังใจบอกว่า WineNight Gamer แนะนำมาจะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากนะครับขอบคุณ ไอ ดี คุณอ้นนะครับที่ให้ ไอ ดี สวยๆดีๆแบบนี้เนี่ยมารีวิวกันนะอยากดูคลิปไหนตัวอะไรยังไงแหวนไหนหรือว่าความสามารถไหนคอมเมนต์กันไว้ได้จารย์หยิบจับมาทำแน่นอนแต่ขอเวลาสักหน่อยเพราะบางตัวเนี่ยก็ไม่มีนะครับบางตัวแหวนก็ไม่มีนะครับจะพยายามหามาทำให้ได้ทุกตัวทุก อ่าทางด้านของคอนเทนต์เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับปุ้นปุ้น